เอาละนะครับ สวัสดีครับ ผมแบ็คคุงนะครับ ก็จะมาต่อกับ DisorDer Ep 3 Stolen Heart หรือ ที่แปลเป็นภาษาไทยว่า หัวใจที่ถูกขโมยนะฮะ จุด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  ก็จะแคสยาวๆนะฮะแล้วค่อยมาตัดต่อวิดีโอกันเดี๋ยวค่อยตัดต่อวิดีโอวันพรุ่งนี้นะฮะ สิ่งนั้น คือสมบัติของตระกูลของเรา คือศักดิ์ศรีของตระกูลของเรา คือศักดิ์ศรีของตระกูลของเรา เจ้าของใจ เจ้าเข้าใจใช่ไหม ก็ไม่ต้องพูดนะทำไมผมถึงพากย์เสียงผู้หญิงนะ แค่เสียงผู้หญิงเลยก็ได้นะ <coughs> หมอว่าไงบ้างล่ะ ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกค่ะ แม่น่ะ รู้ตัวว่า ไม่ได้เลี้ยงดูลูกอย่างที่แม่ทั่วไปควรทำ แม่ไม่ควร ผลักภาระทั้งหมดมาให้ลูกแบบนี้เลย นี่คือหน้าที่ของหนู สิ่งที่ ทำให้หนูสามารถก้าวต่อไป เพื่อตระกูลของเรา เพื่อท่านแม่ แม่รู้ตัวดี ไม่ว่าแม่จะพูดว่ายังไงก็ตาม อาการของแม่น่ะ อึก แม่คะ ไม่เป็นไร ขอร้องแหละลูกรัก นี่จะเป็นการขอร้องครั้งสุดท้าย ลูกเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อท่านแม่ค่ะ นำสิ่งนั้นกลับมา เพื่อพ่อของลูก เพื่ออิวอดะ Episode 3 Stolen Heart หัวใจที่ถูกขโมย อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไร ก็เข้า Google ไปแปลเลย ว่ามันแปลว่าอะไร Silver Blade Prevent Distortion สำนักงานนักสืบ Silver Blade มาแล้วสินะ แหม ครอสนี่นายคิดจะเล่นซ่อนหากับฉันเหรอ น่าจะบอกกันก่อนนะ เอาละ เก้าอี้ตัวนี้ก็ที่ตอนนั้นเอียงไปทางขวานี้ อาจจะบังเอิญ หรือไม่ก็คนที่นั่ง ลุกออกไปทางขวา พอพิจารณาจากจุดนี้ เจ้ากล่องนี้ ตรงฝาปิดบุบเข้าไป อาจจะบังเอิญตอนที่ใส่ของหรือไม่ก็มีคนใส่อะไรบางอย่างเข้าไปแล้วปิดอย่างรีบร้อน ใช่ไหมจ๊ะครอส โอ้ยมันเจ็บนะยุย ว่าไปนั่นจริงๆ ในห้องมันก็ มีที่ที่เธอจะน่าจะซ่อนได้อยู่ที่เดียวนะซ่อน พูดเรื่องอะไร ฉันกำลังหาหนังสืออยู่ตรงอ่ะแล้วว่าหนังสือโป๊แหละ <laughs> โหโทษครับงั้นนายคงไม่มีปัญหากับการช่วยอะไร ฉันสักหน่อยสินะ อ่าจ้ะ นายรู้จักอิโอดะหรือเปล่า มันคืออะไรน่ะ มันคือสำนักวิชาดาบที่มีชื่อเสียง ที่สุดในโลกของโลกตะวันออกน่ะสิ เซนโกคุไม่ใช่ละ <laughs> แล้วเธอจะให้ช่วยอะไรล่ะ ใจเย็นสิ ฉันกำลังจะเกริ่นให้นายฟังถึงเรื่องของสำนักดาบ นี่อยู่ ปัจจุบันสำนักดาบผู้ สืบทอดวิชาดาบนี้อยู่ที่มิตตี้ฮิล เมืองที่อยู่ทางตะวันออกของริเวอร์ไซด์เหรอนะใช่แล้วล่ะ ช่วงไม่นานมานี้ พิพิธภัณฑ์ริเวอร์ไซด์ จัดนิทรรศการวัตถุ โบราณแห่ง โลกตะวันออก แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ ดาบในตำนานไรสกะถูกขอยืมมาจากสำนักดาบอิวะดะสำนัก ดาบนี้มีความสัมพันธ์อันดี กับพิพิธภัณฑ์ของเราจึงขอยืมดาบเล่มนี้มาได้ ดาบไรสกะงั้นเหรอ ฉันอยากทำวิจัยเกี่ยวกับดาบเล่มนี้และสำนักอิวะดะเลยอยากให้นายช่วยลงพื้นที่ และรวบรวมข้อมูลให้หน่อย จะให้ฉันไป มิตตี้ฮิลงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารถไฟฉันออกให้เอง เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันมีธุระและคดี ต้องไขน่ะ แหม แล้วเธอจะไม่สนใจโปรเจกต์ที่มหาลัยหรือไงยะ ฉันรู้ว่านายงานยุ่งอยู่หรอกเรื่องเรียบเรียงน่ะ และจัดการข้อมูลเป็นเรื่องรูปน่ะ ฉันจะจัดการให้หมดทั้ง แค่ขอให้นายไปหาข้อมูลอย่างเดียวเองนะ ฉันขอมากไปหรือยะหรือไงยะ โอ้ย งงว่ะ หรือว่าจะให้ฉันรายงานอาจารย์ว่านายไม่ช่วยงานโปรเจกต์กลุ่ม จ้าจ้า แล้วรู้แล้วจะทำก็ทำ เอานี่ ตั๋วรถไฟ ออกพรุ่งนี้ตอน8 โมงนะ ครับ เมื่อกี้ ถอนหายใจหรือเปล่า เปล่าจ้า ตั๋วรถไฟสายริเวอร์ไซด์ไปมิตตี้ฮิล โบกี้หมายเลข3ว้าฮ่าไม่ใช่ละตั๋วรถไฟ วันรุ่งขึ้น หิวข้าวอ่ะหิวข้าวหิวข้าวเขาหิวข้าวทุยคนละเรื่องเลยเหวอสวยสายแล้ว โบกี้ที่3อยู่ทางขวาสินะ อุ๊บขอโทษนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณครับ เวลาแบบนี้คือ ฉันต้องขอโทษสินะ คือว่า ขอโทษด้วยนะคะ ที่ไปยืนขวางทาง แบบว่า ผมต่างหากล่ะครับที่ผิดน่ะ แบบว่าเอาไม่ใช่คราวหน้าฉันจะพยายามไม่ขวางทางใครนะคะ จะเป็นสิ่งที่แปลกดีแฮะ ไอที่ผมลงไปเมื่อกี้นะ ใครเก็ตตัวละครจาก episode 1ถึง episode 2ก็คงจะรู้นะฮะ ด้วยเหตุนี้ในที่สุดก็ได้ขึ้นรถไฟจนได้ ว่าแต่ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงไม่นั่งนะ เออขอโทษนะครับ ค่ะ คือทำไมไม่นั่งเหรอครับ หรือว่ารอคอยอยู่ ไม่จำเป็นต้องนั่งหรอก เราควรเสียสละที่นั่งให้เด็กสตรีและคนชรานะ เธอก็เป็นสตรีไม่ใช่เหรอ ไงหรือไง งั้นเลยคะ เอาเป็นว่าที่นั่งมันว่างอยู่ก็นั่งสิครับ ไม่มีคนชราเด็กหรือสตรีอื่นๆที่ไหนมา ค่อยลุกให้เขาก็ได้ ชื่ออะไรเหรอครับ ถ้าแม่บอกว่าอย่าบอกชื่อให้คนแปลกหน้า งั้นผมชื่อคลอนนะ คราวนี้ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้วใช่ไหมล่ะ จริงด้วย ฉันชื่อว่าไอ ไอ จะอ่านว่าอะไรจะเรียกว่าไงนะ ไอ ฉันชื่อไอ เออ ดีที่รู้จักนะไอ เช่นกันนะคลอส เธอจะไปไหนกันเหรอ ไปหาท่านพ่อน่ะ พ่อของเธออยู่ที่มิสซี่ฮิลงั้นเหรอ อืมคลอสเองก็ไปหาท่านพ่อเหมือนกันเหรอ เปล่าหรอก ไปทำงานนิดหน่อยน่ะ เขาทำงานอะไรเหรอ งานที่จะไปทำเป็นงานที่มหาลัยน่ะ ส่วนงานจริงๆคือนักสืบ What the fuck ไอเกิดเรื่องน้ำไม่เอาแล้วตัดบอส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  หิวข้าวจัง กินอะไรดีกว่า สำเร็จสำเร็จ เอ๊ะสำเร็จสำเร็จในที่สุดก็สำเร็จ นายท่านต้องพอใจมากแน่ๆ รอให้ถึงมิตตี้ฮิลก่อนเถอะ <laughs> จะใช้เงินยังไงดีนะ อะไรของเขาอ่ะ ช่างเถอะ เอาเป็นว่าเอาเป็นน้ำส้มกระป๋องแล้วกัน เพิ่งกินไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเองนะกำลังจะอ้วนเรานะ เรื่องของฉันเถอะน่าไอที่ผมงงไปไงสองคนนี้แหละครับ แฟร์กับลิสอ้าวแฟร์ ลิสอ้าวไม่พูดลิสเหรอครอส คุณนักสืบ มาทำอะไรล่ะเนี่ย ไปกินไอติมนะสิ คุณเทสเปิดร้านไอติมสาขาใหม่ที่มิสตี้ฮิลแล้วนะครับ จะไปกินกันจริงๆหรือ ก็แหมเขาอุตส่าห์ชวนมาทั้งทีแถมบอกว่ากินได้ไม่อั้น เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยไปหาทางเหนือหนีเอาก็ได้นะ ทางหนีอะไรของเธอฟะ เอาเถอะนะเอาเถอะนะยังดีที่เขาไม่ได้ชวนฉัน เขาบอกว่า ถ้าเจอคนนักสืบให้พา มาด้วยแน่ ไม่ไปโว้ยอีกอย่างฉันมีงานต้องทำด้วย งานเหรอครับใช่แล้วล่ะ ฉันต้องหาข้อมูลของสำนักดาบ แล้วดาบอิโอดะหรือเปล่าครับ รู้จักงั้นเหรอรู้จักสิครับ มีหนังตั้งหลายเรื่องที่ใช้สำนัก ดาบนี้เป็นแกนหลักของเรื่อง พวกหนังซามูไรแทบทุกเรื่อง ต้องมีชื่อของสำนักดาบอิโอดะทั้งนั้นล่ะครับ แถมตัวเอกของสำนักดาบ ที่ขาดไม่ได้เลยดาบไรสกะไงล่ะ ดาบที่นายลากฉันไปดูที่พิพิธภัณฑ์เมื่อวานน่ะล่ะ นะไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็แค่ดาบธรรมดา เดี๋ยวค่อยดูเหอะดาบธรรมดาหรือไงล่ะเดี๋ยวดูตอนจบของไอ้ส่วนนี้เหอะ นั่นคือดาบและสกัดต่างหากล่ะดาบในตำนานที่ว่ากันว่าสามารถผ่าทุกอย่างเป็นสองเสี่ยงได้ นายดูหนังมากไปแล้วนะแล้วล่ะเรื่องจริงนะเฮ้ย ในประวัติศาสตร์ของประเทศ อีสเทิร์นไอร์แลนด์ก็มีบอกไว้ว่าโชกุนในสมัยนั้นคืออีสเทิร์นไอร์แลนด์นี่ ตามพื้นฐานนี่แปลได้ง่ายว่าคือประเทศญี่ปุ่น ในสมัยช่วงยุคสงครามไม่ตั้งแต่ปีพันกว่าถึงปี1800นะฮะตอนที่ จักรพรรดิเปิดประเทศนะฮะ อีสเทิร์นไอร์แลนด์ก็มีบอกไว้ว่าโชกุน และจ้างซามูไรเหล่านั้นให้ต่อสู้ในสงครามเพื่อ ชิงความเป็นหนึ่งในแผ่นดินแล้วที่มีชื่อเสียงที่สุดก็หนีไม่พ้นริวคู่ต้านทัพนับร้อยเพียงทางโดยใช้ไลเซกะเพียงเล่มเดียว เขาเข้าหมดพูดน้ำไหลไฟดับซะแล้ว ท้ายที่สุดโชกุนผู้นำประเทศอีสเทิร์นไอร์แลนด์ก็ต้องยอมเปิดประเทศให้กับโลกตะวันตกเนี่ยอันนี้ฮะก็ที่ก็เป็นอีสเทิร์นไอร์แลนด์ก็คือญี่ปุ่นนะฮะในความเป็นจริงคือญี่ปุ่น แต่ขอไม่ ฝ่ายคนทำขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์จริงของโลกนะฮะก็เลยจากประเทศญี่ปุ่นเลยถูกเรียกว่าอีสเทิร์นไอร์แลนด์แทน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าวิชาดาบและเหล่าซามูไรจะล่มหายตายจากไป พวกเขา ยังคงสถิตอยู่ในดาบทุกเล่ม มอบความแข็งแกร่งให้ผู้ที่ถือครองโดยเฉพาะไลเซกะยานของริวจะต้อง มอบความแข็งแกร่งให้ผู้ใช้มันฟันผ่าสิ่งชั่วร้ายให้เป็นสองเสี่ยงอย่างแน่นอน เจนว่ะ หรือฝนจะตกวะวันนี้ ว่าแต่นายจะหาข้อมูลไปทำอะไรหรือ ฉันนึกว่านายไปทางพอดีซะอีกทำงานที่มหาลัยนะ นายยังเรียนอยู่งั้นเหรอ แน่นอนสิฉันเพิ่งปีหนึ่งเองนะเดี๋ยวนี้ก็เถอะแต่พ่อ ของฉันตายไปเลย ตายไปก็เลยต้องทำงานไปด้วยแบบนี้นี่เอง แต่ที่ท้องนายเป็นไงบ้างอ่ะ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกแล้วล่ะถ้าไม่ออกแรงมากก็ไม่เป็นไรหรอก ขอบใจมากนะ เธอไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ช่างฉันเถอะน่า ฉะนั้นบอกได้เลยว่า <laughs> เอาฐานดินปืนและพวกคนที่ ใช้อาวุธระยะไกลอย่างปืนน่ะเป็นแค่พวกอ่อนแอเมื่อเทียบ